สวัสดีครับ <coughs> ปะกับศักแลแล้วเนาะ ยามแลงๆ ฟ้าฮ้องตึงๆ ตั้งๆ ครับผม วันนี้ศักแลจะปิ้งจิ๊นหมูครับ ง่ายๆ เนาะ กินกับข้าวฮ้อนๆ อุ่นๆ เนาะ กับน้ำพริกตาแดง เหมาะ ตี้ก็ปอแล้วครับ กินเมื่อแลงวันพูกก็หยุดละ วันเสาร์เนาะ มาครับ มาดูกันเลย มาไว้ละ มาครับ ศักแลก็ดังไฟไว้ละ เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาปิ้งหมูกัน สามจานครับผม อันนี้ถ้าจะหนาไปหน่อย ถ้าจะเป็นอี้นี่ถ้าจะเหมาะ มาครับ กินกับข้าวฮ้อนๆ เนาะ น้ำพริกตาแดงครับ เนี่ย เปิ้งตั้งแต่ ไป นะครับ ไฟของเราก็พร้อมละ นะ ใส่หมูของเราลงไป ปิ้งง่ายๆ ครับ จิ๊นหมูเนาะ กินฮ้อนๆ เหมาะ มันมันนี่เอาไว้ไกลๆ ก่อน อันที่เป็นมันนะ เอาไว้ไกลๆ ก่อนเนาะ นะครับ อัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆ สามจานนั้นมันอู้ยากเนาะ ติดมัน มา เราจะใช้ไฟอ่อนๆ นะครับเนาะ ไฟอ่อนๆ เนาะ ค่อยลิมิตไปเรื่อยๆ ครับ นี่ ใช้ไฟแฮงบ่ได้ เป็นมันสามจานเนาะ นะ กินข้าวอุ่นๆ เนาะ ฮ้อนๆ น้ำพริกตาแดงครับผม เหมาะขนาด โอ้ เสียงเกลือ อันนี้คือเกลือเด้อ บ่ใช่ระเบิดนะ บ่ใช่ปะโถบเด้อ ศักแลตาเกลือครับผม เป็นเกมมันๆ เนาะ นะครับ ปิ้งเรื่อยๆ นะ ต้องคอยดูเรื่อยๆ ถ้าไฟลุกนี่บ่ได้เด้อ ปิ้งมันนี่นะ อัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆ ครับผม ปิ้งจิ๊นหมูเนาะ มันมันนักครับ สามจั๊นอันนี้ มาครับ อัปเดตสถานการณ์ก่อนเนาะ นะ เอาตี้มันสุกแล้วเราจะเก็บไปแล้วเนาะ มาครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ เอาตี้มันสุกนะ นะ มันก็สุกหมดแล้วแหละครับเนาะ นะ ประมาณนี้ละ นะ ประมาณนี้เนาะ สุกเรียบร้อย